แล้วครับเดินมาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาที่จอดเราจะจอดรถ หันหน้าไปนะครับ หันหน้าเข้าเพราะว่าเวลาคุณหมอเปิดขึ้นมานี่จะได้เห็น ชัดเจนนะครับ โอเคจอดตรงนี้ เดี๋ยวเราคุณหมอเดินมา ล็อกรถไปก่อนนะครับ มาแล้ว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  สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ ทาง Channel ทุกคนนะครับวันนี้ก็ตังหวายจะมาเซอร์ไพรส์คุณหมอก๊อตจินะครับก็คือเนื่องในโอกาสครบรอบ1ปีนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังไปรับคุณหมอนะครับที่วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามคุณหมอมาเรียนต่อที่นี่นะครับแล้วอยากรู้ไหมครับว่าตังหวายจะเซอร์ไพรส์อะไร นี่ไงนะครับตังหวายเตรียมไว้แล้วนะครับเป็นโปสเตอร์นะครับที่ตังหวายออกแบบเองเพื่อที่จะ เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กับคุณหมอก๊อตจินะครับ เราจะไปดูกันว่าคุณหมอเรียนใหม่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะ happy หรือเปล่าจะยิ้มออกหรือไม่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องคอยไปดูอันนี้ก็เป็นพี่ๆเขานะครับเห็นไหมครับ พี่ๆเขาที่เรียนเสร็จแล้วตอนนี้คุณหมอก๊อตจิก็กำลังหน้าบึ้งอยู่เลยเชียว รอคุณครูตังหวายมารับนะครับแต่ก็ไม่มาสักทีเพราะว่า ทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณหมอก๊อตจิอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นช่อดอกไม้นะครับช่อดอกไม้นี้ ซื้อที่ร้านทุกอย่าง20นะครับพร้อมด้วยริบบิ้นนะครับริบบิ้น ไม่มีคัตเตอร์กัดไอตัดนะครับ ก็ ใช้กรรไกรตัดเล็บแทนนะครับ เดี๋ยวเรา วนหาคุณหมอก็จิก่อนนะครับเห็นไหมเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาที่จอดเราจะจอดรถ หันหน้าไปนะครับ หันหน้าเข้าเพราะว่าเวลาคุณหมอเปิดขึ้นมานี่จะได้เห็น ชัดเจนนะครับ โอเคจอดตรงนี้ เดี๋ยวเราคุณหมอเดินมา ล็อกรถไปก่อนนะครับ มาแล้ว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 
แล้วไปทำอะไรอยู่
เอาก็เข้าห้องน้ำอยู่
โอ๊ย
Happy First Year Anniversary นะครับคุณหมอคนเก่งครับผม
มีแต่ให้รอให้รอ
ขอโทษ
บอกหลายครั้งแล้วเอาไปทิ้งเลย
เอาไม่ทิ้งไม่ทิ้งมาเร็วๆมาเร็วๆมารับแล้วมารับแล้วอย่างงอนอย่างงอน
ไปทิ้งเลย เออเขาก็กลับกันหมดแล้ว
ขอโทษครับ อ่ะ
เซเว่นพ่อ
โอเคมาใหม่ <laughs> งอนอยู่นะแต่ว่า น่ารักไหมอันนี้ไงคุณหมอ ดูดิดูดิดู เอายิ้มได้แล้ว
เออ ไม่เยี่ยม
ยิ้มได้แล้วอ่ะมาให้คุณหมอนะครับ
ทำไมอ้วนจังอ่ะ
<laughs> ไม่อ้วนหรอก
เฮ้ยเหมือนแม่กับลูก
อ่ะขึ้นรถได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวขยับให้
มีแต่ให้รอให้รอ
ครับเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ข้างหลังก่อนนะครับ วันนี้ก็มารับคุณหมอแล้วดูหน้าดิดูหน้าดิ
แม่เมียเมียเร็วๆหิวข้าว
เมีย
จริงไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สดครับ
พอแล้วบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายครับรักนะครับคุณหมอคนเก่งของผม